ค่ะแล้วก็เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีตัวอย่างของรายการ The Star Daily มาฝากคุณผู้ชมนะคะ ก็จะออกอากาศให้ได้ชมกันคืนนี้นะคะ เราไปชมตัวอย่างกันก่อนค่ะ
อ่ะยิ้มยิ้มมีความสุขหันหน้ามองกันแล้วหัวเราะใช่ไหม
ตอนที่ ตอนที่พี่แหม่มเขาบอกให้เดินเนอเออเออเฮ้ยโอเคเลยนะ
ครูแหม่มเหรอ
ตอนที่มองเดินเนอ
ไม่ใช่ครูแหม่มพี่โอเล่
เอาเหรอ
เขาบอกให้ร้องเลยเนี่ย
เออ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 
มันจะได้แบบดูไอ้นี่
จ้าไม่งั้นมันเรียบเกินไป ที่ฉัน
อันนี้ต้องแกงเหมือน
หายไป
ทำพ่อ
ช่วงตอนเป็นส้ม
รับ
รักแก24 ชั่วโมง 365 วันแหละพี่
เออ
ดีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาตอนเริ่ม ถ้าจบเพลงแป๊บนึงพักเหนื่อยอ่ะ
นั่ง
หันมารับกล้องหน่อย
ยิ้ม
สมมุติว่าก่อนท่านเต้นอ่ะท่านทำเหมือนท่านซ้อมอาจจะแบบนับจังหวะในใจแล้วพอเข้าฮุกท่านค่อยเริ่มก็ได้ไง เหมือนมี